เรียกต้นขางบอกว่าเปิดคลิกใส่หัวปัดมาโหลด มากมาจะโหลดหันแล้วบางอย่าง
สบายดีพี่น้องวันนี้มาพอกับสวัสดีต่อนกเขาใหญ่เลี้ยงนกเขาใหญ่
ไม่ได้ก็เสีย
ในสภาพไม้พี่น้อง สายภูเขา นี่มากับทีมงาน นี่อาจารย์อูด อาจารย์มีเพิ่น
มาครบ
อาจารย์มีเพิ่นกับมันแต่ตัวหนึ่งพี่น้อง
จัดก่อนละ
จัดก่อนเลยดาวลุงจัดเลยพี่น้องเลย นี่
นี่คือดาวลง
ดาวลุงเพิ่นจัดแต่ตัวหนึ่งแต้มหนึ่ง กำลังมาหอดไม้พี่น้อง สายภูเขา อาจารย์โอดเพิ่นว่าจัดได้มื้อนี้เพิ่นว่า จัดเอานกบอไปเลี้ยงพุ่นนะ
จะไม่เป็นแต่บักเตี่ย บักนี่ได้อยู่นี่นะอู้ทู่เฮียทู่
ฮันเด้โต้หากว่าโต้เพิ่นผู้แลต่อ
หน้าทงถึง
คือสายเดียวแม่น
มันมาจากสี่นก
นี่ขึ้นเมียนแล้วพี่น้อง อยู่อุ้มนี่ ทั้งปลายพี่น้อง อ่ะหลุดน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ที่นกปลาเนี่ยจะบอก คุณแผนพันละพี่น้อง จานนี้เพิ่นก็จะขึ้นเมียน จานนี้จะขึ้นอยู่ต้นนี่พี่น้อง จานอูดขึ้นอยู่ต้นนี่ อ่ะหลุดนกกันพี่น้องที่มีนกปลาเขาบ่ ตอนนี้ก็นกเขานกอาจารย์อูดเพิ่น เสียงหน่อยเสียงหน่อย คู่สิกันเพิ่นตี กันพี่น้อง มอนามาอยู่ในตอเพิ่น ปากกาเขา หล่นพี่น้อง
โอ้ย
จะนอนได้จับขา
จับจังเลย
จะนอนจะได้จับขาพี่น้องเขาทั้งหลังเขาทั้งหลัง
ซับ มันซับกันตีกันยกหนึ่งล่ะ ให้น้ำอีก
หล่นน้ำกันพี่น้อง
โอ้ยกูนายดีกว่าเนาะ
หล่นจับขาหล่นจับขา จานอุด
ไปเนาะ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ย่างไปเบื้องนี้เบื้องตรงหน้านี่เวียนไปทางนี้มันปึ้งไปพุ่น
จานอุดมันแล้วมันแล้ว จานอุดไปปลดเลยพี่น้องมันแล้วมันแล้ว
ให้นกขึ้นไปเถอะ
แต้มที่สอง
ก็แล้วมันเห็นอย่างที่มันบอกเขา
แต้มที่สองของทิมมันนี่ แต้มที่หนึ่งของจานอุดพี่น้อง พี่น้อง
ไม่เสียงหน่อยไปแต่สั่งไปละ
เสียงหน่อยพี่น้อง งามงามงามพี่น้อง
น่ะสิเวิงมึงสิว่ามันขี้หลายบ่นกต่อนี่ก็ได้ หนักเป็นนกคนต่อ โอ้ยกูนำแถงเนี่ยบ่เห็น ทันได้บักช่างใหญ่พุ่น มักเสียงหน่อยเป็นตะหน่ายเถอะล่ะ แปลกๆหมู่เลย
ขันบ่ออกขันบ่ออก
เสียงหน่อยๆ ไปเลยเนาะ นำขึ้นจอนบ่
นั่นคือแล้วเป็นแก้ว
มาอีก
จับขาแล้วพี่น้องจับขาแล้ว
งามงาม
มักเสียงแห่
แห่ได้หน่อย ตาแดงอีกสิ เอาตอด
เห็นบ่ บ่เอาพี่น้องจะเห็ดอยู่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
น่ะ
จับขาแล้ว
นี่ไทยมั่งอยู่นี่ ไปรุดปฏิการไว้นอนบ่รับบุคืน
ไปได้วางได้ล่ะ
นี่ขึ้นเมนอีกแล้วพี่น้องนี่ ไปที่3พี่น้อง ห่างจากนกป่าปต้น แล้วก็บินออกเนาะพี่น้อง เอาขึ้นมาใหม่ <coughs> ย้ายไม้ใหม่ นกป่า ยังบ่เก่งพี่น้องเลย เข้าไปแล้วบ่ ยังบ่กะ คู่สองสำรวจแล้วก็ ออกเนาะพี่น้องเนาะ แต่นกต่อเห็ด เอา รุ่นไม้ที่3พี่น้องเลย เอาว่าสิมานประมาณนี่ รุ่นน้ำกัน จานอุดมานี่เลยพี่น้อง แต้มที่2มานี่ นอกจากเขานกจันมีพันต้น มาหานกจันอุด ตีนบาบาบอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง จานอุดมาอีกแล้วมาอีกแล้ว2แต้มแล้ว2แต้มจานอุด แต้มที่2แต้มที่2
หัวหย่อน เขาต้องกด ท่านหน่อยจะห้องเขาต้อง
แต้มที่สอง
นกแม่เนาะวัดเนาะ บุคู่บุคัน
แต้มที่สองพี่น้องเอ้ย
เขาต้องกด นวงมีฮะ
ปุ๊ด
โอ้มันโตนขนาด
ดินบับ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 เลยพี่น้อง บริเวณคู่จักบาทพี่น้องเลย
อิสัพพุโทใช่ นกแม่บ่ มันมาโตนโลดว่ะ บ่แม่นนะนกแม่ มันมาจากไหนสินะมาบ่คันบ่คู่
เขาบ่เหียกบ่หยัง
บ่
เขาไปต้นเลยพี่น้องเลย
แม่นบ่นกแม่ บ่เรือแล้วหกขี้ เดินนี่
สงสัยตัวเมียมันพี่น้องเอ้ย ตัวผู้มันเขานกจานหมี
แม่
แม่กับมันพี่น้องเอ้ยมานี่ สองแต้มสองแต้มแล้ว สำหรับคุณแผนนกปลายังบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ย
เลือกเอาตัวได้ก็ได้
หล่นอีกไม้หนึ่งพี่น้อง ไม้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไม้ไม้พี่น้อง นี่เจ้าโคกว่า คุณแผนมานี่ สิจัดอยู่พี่น้อง ขึ้นอยู่ จากจันอูดมาได้เนาะมาขึ้นอีกไม้หนึ่ง หล่นกันพี่น้อง สิจัดบ่ จันอูดเพิ่นกำลังใส่ หล่นกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่มีมานี่แหละพี่น้อง ดาวลุงจัดอีกเลย ดาวลุงจัดอีกเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต้มที่สองของจานมีมานี่ เรียบร้อยแล้ว เนาะ นาน คนผู้เหนื่อยลงเลย
คนได้มักบ่ฟัง
โอ้คนผู้ที่พุ่นพี่น้องเลย
ผู้ดีคนมา เขามั่วบ่ได้
เกือบว่า เกือบบ่ได้เนาะ
คันคนผู้ว่าแล้วมาเลย
แล้วเล่นสิ
แต้มที่สองของจานมีดาวลุงจัดพี่น้อง ดาวลุงจัด
ตานี่ก็ห่างเลยมา มุจักสอนจากโนนเนาะ
เป็นนกเสียงกลางพี่น้อง
มันก็พูดจับอยู่งานฉัน
โอ้ยกะขนาดบินเข้ามานี่คอยบ่ทันได้นะนกคันปบเขาคือ โอ้ไว้
เจ้าก็บอกว่าแต่ที่มาที่
กะกอหาแล้วกอแล้วมันคันแล้วมันบินออกมาไว้
บ่นะอันตอนเจ้ายางมา
บ่จักว่ามันสิมีแล้ว <laughs> เขาคือตัวอยู่
เบิ่งมีดีบ่
มันตัวใหญ่ว่าพี่แท้ๆถึง
โอ้ค่อนเดืองเฮ้ย บ่แม่นค่อนเหี่ยว ใหญ่บ่
ใหญ่ มันเอาเปาะอุ้ยผู้
เบิ่งแข้งเบิ่งขาบัด
จะได้วัดเบิ่งเอา นก
งามอยู่พี่น้องงามอยู่
เอาถุงมาใส่
เข้า เอามีบ่ จะเอาตัวนี้
แข้งบ่แตก
เราลงจัดเต็มที่สองพี่น้อง
เอ้ยบ่คู่กับตัวที่ตัว
มันบ่ได้คู่แต่ถ้าคู่มันบ่อยากโตนหรอกแต่มันคู่คู่ยองคู่นี้เขาคันได้คู่
นี่ก็ได้ผู้ละไทยเมื่อเด้
มันคู่ตลอด
มาเลยพี่น้องเลย นี่
หลอกคู่ที่ต้องบิดนก
ตายแล้วบ่จักนกนี่ก็ได้ ยังเนาะ
มันจะโดด2แต้มพี่น้อง จานมีก็2
ก็ดีครับเป็นเพียเลยบ่ได้กินน้ำบัดมื้อ
ดาวลงจัด2แต้มมานี่ นกจานมี ดาวลงเด้อพี่น้องเด้อ
ข้อนเดืองเอาวันนี้ก็ได้
แต่คนเดิม
เอ้ยเอามาโซ่ในนกนั่น
อ้าว
เบิ่งนะบ่นกเสลยเสลย
โอ้เสลย อ้าวได้ละ กลับบ้านเลยต้องโซ่แตะ
นี่
อ้าว
พี่น้อง1แต้ม แต้มที่2
โอ้ตัวใหญ่เด้อนก
แต้มที่ 2แต้ม 4 แต้มพี่น้องมานี่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
จานอูด2จานมีได้2ถือว่ามันมานี่
เที่ยงกระไรลีเนาะเที่ยงเมืองเตี้ยดูด้วยข้องเนี่ยมึงดู ฮะนะ
เจียนหลาย
กล้อง
นก
กลับบ้านเลยพี่น้องมานี่
บักถือตุ๊ดที่แรก